ไทยนะคะในเป็นการแสดงแบบมหาไหมไหมเมืองครามวิจิตราอาภรณ์ของแผ่นดินภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลในชุดกิตติมศักดิ์ค่ะ
ถือได้ว่าเราจะมีโอกาสได้ชื่นชมกับแฟชั่นโชว์จากนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์นะครับซึ่งวันนี้จะทำให้พวกเราทุกคนนั้นได้รับรู้และภาคภูมิใจถึงความงดงามของวิจิตรภูษาศิลป์ของเมืองมหาสารคามอย่างแน่นอนครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราคงจะมีโอกาสได้ปรบมือเป็นกำลังใจนะครับรวมถึงส่งพลังใจให้กับนายแบบและก็นางแบบกิตติมศักดิ์นะครับซึ่งมาจากทุกภาคส่วนในจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านใดที่อยู่ไกลๆนะครับตอนนี้ขยับไปใกล้ๆได้เลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบของเรานะครับซึ่งถือว่าวันนี้ท่านเสียสละนะครับแล้วก็มาร่วมสร้างสรรค์และก็จรรโลงวัฒนธรรมอันดีงามที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้อย่างทรงคุณค่ามากมายทีเดียวครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราตอนนี้ก็พร้อมอยู่ด้านข้างเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดงแบบผ้าทอมหาสารคามนะคะเริ่มต้นในส่วนของช่วงแรกนะคะจะเป็นส่วนราชการค่ะผู้แสดงแบบท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ คุณชยพัฒน์ธรวัฒน์พัฒ พัทรพหุศาสตร์นะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่คือนายแบบกิตติมศักดิ์นะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามครับ สมคุณค่าและสง่างามยิ่งครับกับตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามในชุดผ้าไทยนิวเจนของเมืองมหาสารคามครับ
โอ้โหสามารถแมทช์นะคะในเสื้อนะคะรวมไปถึงชุดได้อย่างลงตัวมากๆเลย